วันนี้เราจะให้เพื่อนๆดู ลักษณะของข้าวที่เจริญเติบโตมาตั้งแต่ เดือน กรกฎาคมต้นเดือนที่เราหว่านข้าวไว้ ซึ่งมีภาพเก่าที่เราหว่านใหม่ๆ วันนี้เรามาถ่ายรูปไปให้ แฟนๆดู หลังจากเราหว่านแซมข้าวไว้ ก็มีน้ำมาท่วมขังอีก ข้าวก็เป็นขยองขยง แต่ก็รอดตายได้ มีน้ำอยู่บิ่งเดียวนี่แหละครับฝนตก สองวัน ฝนตกได้สองวันแล้ว ไม่แรงเท่าไหร่ แต่แปลงนี้ดินเหนียวครับมีน้ำ ข้าวกำลัง เขียวงามดี แต่ขาดน้ำ จะให้เพื่อนๆดู ข้าวเขียวดีแต่ต้องการน้ำแล้วช่วงนี้ ข้าวได้ สองคืบแล้ว สองคืบก็คือหนึ่งศอก เราหว่านใหม่ๆแล้วก็ ลงวิดีโอให้ดูแล้ว เปรียบเทียบกันดูว่าณเวลานี้วันที่ สิบเก้าสิงหาคม ข้าวของเราก็ จากที่เคยแหว่งครับจากที่เคยแหว่งที่เราแซมใหม่ก็ เราหว่านปุ๋ยลงไปเพิ่มเติมให้มัน เร่งความเจริญเติบโต ก็ สมดังใจปรารถนานะครับแต่ว่า มีหญ้าขึ้นนะครับ หญ้าประเภทกกครับ กกหรือหญ้า หญ้ากกหญ้าผือน้อยหญ้า ลังนกลังกานะครับ เป็นวัชพืชที่คู่กับแปลงนานะครับ แต่หญ้าพวกนี้ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า ถ้าออกดอกออกหมากผลของ หญ้าแล้วก็จะสูบ แห้งลง ก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาในป่าข้าว ไม่เหมือนหญ้าหวายหญ้า แพรก อย่างเช่นแปลงนี้นะครับ อันนี้ก็หญ้ามุงหมดครับ มันแก่แล้วมันจะแห้งอย่างนี้ครับ เราทิ้งระยะคือ ปกติข้าวก็ใช้เวลาในการเจริญเติบโตแค่สี่เดือนเท่านั้นแหละครับ แต่ เราหว่านตั้งแต่ ต้นปีก็ทำให้ มีหญ้าวัชพืชขึ้นมา เพราะว่ามันเนิ่นช้าเกินไปครับ ระยะ แล้วก็ไม่มีน้ำมาท่วมขัง เพื่อจะ ไม่ให้วัชพืช เจริญเติบโต เดี๋ยว ต่อไปเราจะให้ดูภาพว่าเราจะมากำจัด วัชพืชยังไงและมีผลงาน ความเปลี่ยนแปลงยังไงอีกทีนะครับ วันนี้ก็ชื่นชมเอาที่งามๆตรงนี้ก่อนนะงามๆก่อน งามๆตรงนี้ได้กินข้าวแน่นอนครับ อย่างนี้ครับ ดูคนถ่ายด้วยวันนี้ ใส่เสื้อสีชมพูแล้วครับ